ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ยังเป็นคลิปตามติดชีวิตพ่อนะคะ ทำรั้ว ทำรั้วที่บ้านค่ะ อันนี้กำลังเตรียม ส่วนผสมนะคะ เตรียมปูนที่จะหล่อเสานะคะ ทำเสา เสารั้วบ้านนี้นะคะ เนาะ อันนี้พ่อกำลังเตรียม เตรียมปูนนะคะ ป่อส่วนผสมปูน บอกส่วนผสมหน่อย
ปูนปูนครับปูน
พูดดังๆพูดดังๆไม่ได้ยินเลย
ปูนครึ่งถุง
ฮะ
ปูนครึ่งครึ่งถุง
ปูนครึ่งถุงนะคะ โดยประมาณค่ะ แล้วก็ ทราย
ได้ยี่สิบคู่
ทรายประมาณ เอ่อยี่สิบถัง หรือ อ่ารถรถรถขนดินนะคะรถขนดินประมาณสองสองลำนะคะ แล้วก็หิน หินแล้วอ่ะ
ที่เราพอดีพอดี
พอดีพอดีนะคะ ประมาณสักเอ่อลำลำรถขนดินนะคะเนาะ แล้วก็ปูนนะคะเนาะผสมน้ำคนค่ะ ปอบอกสูตรอีกทีปอ พูดดังๆบอกสูตรอีกทีสูตรในการผสม
ฮะ สูตรการผสมกันปูนขึ้นถุงครึ่งถุงนะกัน
ปูนครึ่งถุงนะคะ
อืม
แล้วก็
ซ้ายซ้ายกับสองเราเข็นเนี่ย
อันนี้คือล้อเข็นล้อเข็นแบบนี้นะคะอันนี้คือล้อเข็นรถขนดินแบบนี้นะคะทรายคือสองนะคะทรายคือสองรถแบบนี้นะคะแล้วก็หินก็ประมาณ ประมาณเกือบ เกือบสอง
อยู่ที่เขาใส่หิน
อยู่ที่ว่า
ใส่เยอะหรือใส่
อยู่ที่ว่าเราผสมดูอีกทีนะคะอันนี้พ่อกำลังคนค่ะน่าจะต้องใส่เพิ่มพ่อนี่จะเพิ่มแล้วปออะไรตะกี้ใส่ไปล้ำล้ำรถอยู่ อันนี้คือใส่ได้รอบเดียวอยู่นะคะ กำลังจะใส่อีก อันนี้ใส่ครึ่งรถค่ะครึ่งรถเข็นแบบนี้นะคะเมื่อกี้ใส่ไปรถนึงนะคะ พ่อบอกว่ามันน้อยไปก็ใส่ ครึ่งรถนะอันนี้ใส่เพิ่มปอ หา หาความเหมาะสม
พอเหมาะสม
พ่อคือมันมีสูตรค่ะแต่ว่าพอหน้างานปั๊บมันต้องปรับไปตามให้เหมาะสมนะคะแบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ ดูความหนืดป่ะมันดูจะได้หาป่ะ มันดูจะได้
เนี่ยเข้มข้นดีเนี่ย
ดูความเข้มข้นนะคะ เวลาคนนะคะ เสียงอาจจะเบาไปนิดนะคะเสียงพ่อพ่อพูดดังๆหน่อยพ่อ
สูตรนี่เขาถึงเขาหมดโมีสูตรหรอกสมไปเลย อยากให้มันจะเข้มก็เติมปูนเข้าไปเนี่ยเอาเหมาะสูตรถึงดูดี
อ๋อ อ่าให้อยู่ในความพอดีนะคะดูความเข้มข้นดูสีค่ะดูสีแหละบอแหละดูสีแล้วตอนเฮาก้นกะ
นี่นี่นี่ละ นี่ละอืม
เฮาก้นคือความนืดความเข้มข้นอีแหละ
เข้มข้น
เนี่ยนะคะอันนี้ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วพร้อมเทเลย
อันนี้พร้อมเทนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเทเสานู้นเลยค่ะ นี่นะคะ
เหมาะว่ะ
ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ขั้นตอนกำลังหาระดับวัดนะคะ ช่างกำลังวัด วัดระดับ ที่จะติดไม้ปีก เพราะเราจะมีไม้ปีกเสริมจากรั้วนี้ขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังหาระดับค่ะ เดี๋ยวให้ช่างอธิบายนิดนึงนะคะ อาช่างป๋องอธิบายกำเหรอ
ครับบางที่
ช่างป๋องอธิบายกำ จะได้ก้อนเนี่ย กำลังหาระดับจะได้
อ่าฝาก ฝากไอ้เล็กหนวดครับ ฝากหนวดกุ้ง
อ่าจะเป็นเหล็กหนวดกุ้งนะคะ ยื่นออกมาตรงนี้เนาะเพื่อที่จะ
ฝากหนวดกุ้ง เพื่อที่จะยึดกับ ข้าวเหล็กราวเหล็ก
ราวเหล็ก
ราวเหล็กเอ่อราวเหล็กที่จะยึดกับอ่าปีกไม้สัก
อ่า นะคะ ปีกไม้สักนะคะ เพราะว่า ช่องอ่าหลังจากที่เราก่อขึ้นมาสามก้อนแบบนี้แล้วเนาะ เราจะต่อขึ้นด้วยปีกไม้สักนะคะ อีกประมาณหนึ่งเมตรนะคะ โดยประมาณเนาะโดยประมาณ
โดยประมาณ
อันนี้ช่างป๋องกำลังหาระดับนะคะ หาระดับที่จะฝากหนวดเหล็กหนวดกุ้งใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าเหล็กหนวดกุ้งนะคะ แบบนี้เนาะเพื่อที่จะติด ติดกับอ่าใช้ใช้ติดกับปีกไม้สักนะคะ แบบนี้เนาะอันนี้พ่อเตรียมขึ้นไปนะคะ นั่ง เตรียมขึ้นบนหลังร้านเพื่อจะจะ อ่าเอาปูนที่เราผสมตะกี้นะคะ ขึ้นไปเทหล่อเสาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ
เออ
แบบนี้นะคะ นะคะ อันนี้วัดเพื่อความ ให้ได้มาตรฐานนะคะ เพื่อความเป๊ะเนาะมืออาชีพนะคะ เราทำงานแบบทีมงานมืออาชีพนะคะ แบบนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา เท ปูนที่เราผสมนะคะ เทเสาได้เลยนะคะ ก่อนก่อนที่เราจะเทปูนลงนะคะ ราดน้ำเอาน้ำรด ไม้แบบนะคะ เอาน้ำรดไม้แบบนะคะ แบบนี้เนาะ ตามขั้นตอนนะคะ เอาน้ำรดให้ทั่วค่ะ อันนี้เริ่มเทนะคะ นะคะ เริ่มเริ่มเทลงค่ะ เทลงนะคะ ปูนนะคะ ปูนที่เราผสมในส่วนผสมที่พ่อบอกตะกี้นะคะ นี่เนาะอยู่ในกระบะปูนแบบนี้ค่ะ อยู่ในกระบะปูนแบบนี้นะคะ เทได้หรือยังพ่อ ได้ระดับหรือยัง
ได้
เหลือมนักก็ เหลือเยอะไหม
ครึ่ง
เหลืออีกครึ่งนะพ่อวัดระดับนะคะ วัดระดับที่เทไปแล้วนะคะ เหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ เทไปเรื่อยๆก่อนค่ะ พักไป เซตตะกี้นะคะ ให้ปูนเซตตัวเนาะ พ่อก็เทอีกรอบนะคะ
เทกำครึ่ง
เอาบอกพูดดังๆเลย
เทกำครึ่ง
เททีละครึ่งนะคะ เพราะว่าเสามันใหญ่เนาะ
เสาใหญ่
เสาใหญ่เนาะ ต้องรอให้ ปูนเซตตัวนะคะ และอย่าง ไม้แบบเรา ประกอบเองนะคะ เนาะ กลัวว่าจะมีปัญหานะคะ กลัวมันจะระเบิดนะคะ แบบนี้นะคะ วัดหาระดับนะคะ วัดหาระดับ พอวัดหาระดับนะคะ อีกเยอะก็บอก
นะ
ฮะ
ได้
ใกล้ๆแล้วนะคะ ใกล้ๆจะเต็มแล้วค่ะ พ่อเช็คนะคะ เช็ควัดระดับนะคะ อันนี้เป็นเสารั้วนะคะ เสารั้วบ้านนะ เสาเล็ก แบบนี้นะคะ เริ่ม เริ่มทำเสาค่ะ เสาทั้งหมดมีกี่ต้นป่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าต้น เสาใหญ่มีสองต้น
เสาเล็กมีห้านะคะ เสาใหญ่มีสองค่ะ อันนี้เป็นเสาเล็กนะคะ เสาระหว่างรั้วนะคะ ห้าต้น
ไป
ค่ะ เทเสา ประตูนะคะ เทเสาประตู เสาใหญ่นะคะ เสาใหญ่คือเสานี้เนาะ ก็เรียบร้อยค่ะ เต็มแล้วแหละปอล่ะ เอาลองอันนี้แล้วปอ ดูละ เรียบร้อยกะ เต็มแล้วกะ
เรียบร้อยแล้วเต็มแล้ว
เต็มนะคะ ก็คือพอบอกแล้วตอนแรกเขาเทคือเทไป แล้วก็พักคือเซตตัวอะไร
สิบตัวพอเอาเสาใหญ่เททีเดียวไม่ได้หรอก
เททีเดียวไม่ได้นะคะ เทไปแล้วก็พักประมาณสักสองสามรอบกะ
อืมสักสาม
พอพูดดังๆพูดดังๆ
สักสามรอบ
เทแล้วก็ เทแล้วก็พัก เทแล้วก็พัก
พักไปเทที่อื่น
เทนะคะ เทแล้วก็พัก แล้วก็ไปทำส่วนอื่นค่ะ ไปทำตรงนี้นะคะ ไปทำเสา ไปทำเสา เสารั้วนะคะ แล้วก็กลับมาเทใหม่นะคะ ตอนนี้เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ เสาใหญ่นะคะ รอชม ตอนสำเร็จแล้วนะคะ
พรุ่งนี้แกะ
ฮะ
พรุ่งนี้แกะแบบ
พรุ่งนี้แกะแบบค่ะ พรุ่งนี้รอดูตอนแกะแบบนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ